สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับนาฟอร์ดโปรดีจ้าวันนี้นะพาพี่ๆมาดูเจ้าคันนี้เลยนะคะสี่ประตูรุ่นสปอร์ตขับสี่ค่ะสีดำสุดหล่อยกเจ็ดนิ้วเราไปดูกันเลยสำหรับคันนี้ค่ะมาพร้อมเครื่องยนต์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าค่ะแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรค่ะคันนี้บอกได้เลยว่าเป็นคันแรกคันเดียวของประเทศไทยที่ยกสูงขนาดนี้นะคะสำหรับ Next Gen Ranger ค่ะ เรามาดูชุดแต่งจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะในในส่วนของด้านฝากระโปรงนะคะเราใส่สกู๊ปฟิตค่ะเป็นโลโก้มามาแซงนะคะ ทำเป็นสีดำด้านนะคะตัดกับสีดำเงาสีเดียวกับตัวรถค่ะและตกแต่งด้วยอะคริลิก Ranger ด้านหน้าแบบนี้นะคะเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถค่ะยังไม่พอค่ะมาพร้อมกับกระจังหน้า เอฟ โฟร์ อาร์ ดี สีดำด้านนะคะมาพร้อมไฟ mini light สามจุดแบบนี้นะคะเป็นไฟแสงสีส้มค่ะ ขยับลงมาด้านล่างเราจะพบกับตัวกันชนหน้าค่ะเป็นงานเหล็ก Hamer นะคะตัวนี้เป็นรุ่น King Series ค่ะตัวท็อปของเราเลยนะคะมาพร้อมกับไฟ double light ค่ะไฟหรี่ไฟเลี้ยวและก็ไฟตัดหมอกด้วยนะคะ นอกจากนั้นยังไม่พอค่ะตัวกันชนหน้าก็จะมาพร้อมกับห่วงลากจูงซึ่งเป็นสีแดงๆแบบนี้ค่ะตัวนี้ก็คือจะยึดเข้ากับแชสซีรถนั่นเองนะคะห่วงลากจูงตัวนี้นะคะสามารถยกรถคันนี้ได้ทั้งคันพี่ๆจ๋ารองรับน้ำหนักได้ถึง สามจุดห้า ตันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างตัวรถกันนะคะที่เห็นสูงๆขึ้นแบบนี้นะคะเราจะยกด้านหน้าขึ้นเจ็ดนิ้วด้านหลังขึ้นหกนิ้วค่ะปรับเปลี่ยนอะไรกันไปบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเข้ามาดูด้านในเลยค่ะนะคะตัวนี้ก็จะเสริมในส่วนของก้อนหนุนหัวโช้คขึ้นไปพี่ๆดูนะนี่เราวางคานใหม่นะคะตัวชุดยกเนี่ยเราปรับเปลี่ยนในส่วนของปีกนกด้วยแล้วก็พี่ๆมาดูในส่วนของช่วงล่างนะคะตัวโช้คอัพนะคะ เราเลือกเป็นโช้คอัพแล้วก็ปรับระดับ จัดตั้งคานใหม่ด้วยนะคะเห็นนี่ชุดยกคานใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะเราสามารถทำได้นะสำหรับ Next Gen Ranger เลยคันนี้เป็นคันแรกนะคะหากพี่ๆอยากได้แบบนี้นะตัวนี้นะคะโช้คอัพเนี่ยปรับความแข็งความกระด้างได้ด้วยนะคะเพื่อให้รองรับตัวรถคันนี้ได้เป็นอย่างดีนะคะคันนี้มาพร้อมกับชุดล้อแม็กขอบยี่สิบค่ะนะคะออฟเซ็ตลบสี่สิบสี่นะคะเป็นแม็ก Oasis ค่ะมาคู่กับยางไซลุนนะคะซีรีส์ยางอยู่ที่ สามสิบห้าคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะเป็นยาง mud terrain นั่นเองนะคะบอกได้เลยว่าตัวยางตัวนี้นะคะเหมาะกับสภาพถนนที่เป็นออฟโรดมากๆเลยนะคะเข้ากับรถคันนี้นั่นเองนะคะแล้วก็คันนี้เลือกตกแต่งด้วยซุ้มล้อไซส์หกนิ้วแบบมีหมุดนะคะตัวนี้ก็จะเป็นหมุดเงินเนาะ แล้วก็นี่ค่ะ ในส่วนของด้านข้างตัวบันไดข้างนะคะก็ปรับเปลี่ยนใหม่เลือกเป็นบันไดข้างงานเหล็ก Hamer นะคะตัวนี้เป็นรุ่น Shadow นะคะก็คือจะมีตัวหนังสือแดงๆแบบนี้นะคะเวลาเปิดประตูก็จะมีไฟส่องสว่างเท้าให้ด้วยนะคะเบ้ารองมือจับกันสาดสี่ชิ้นติดตั้งเพิ่มเติมค่ะรวมถึงราวหลังคาค่ะก็ติดตั้งเพิ่มเติมเช่นเดียวกันและสติกเกอร์รอบคันคันนี้นะคะเลือกเป็นลาย Off Road Wildtrak นะคะสี่คูณสี่บ่งบอกถึงตัวรถนั่นเองนะคะแล้วก็ในส่วนของด้านหลังเรามาดูชุดช่วงล่างเขานิดนึงนะคะนี่ตัวโช้คอัพนะคะอยู่นอกแชสซีเห็นไหมสำหรับ Next Gen นะคะก็ปรับเปลี่ยนทั้งโช้คหน้าและหลังด้วยนะคะเป็นของ Profender นั่นเอง แล้วก็ด้านบนค่ะ เราจะพบกับตัว roll bar ค่ะ เป็นงานเหล็ก Hamer นะคะ รุ่น Night Fury ค่ะ เป็นรูปกระบอกคู่แบบนี้นะคะ ดูโดดเด่นเลยมาพร้อมไฟเบรกดวงที่ สาม ค่ะนะดูสูงมากๆเลยนะคะ <laughs> อันนี้นะสูง หนึ่งร้อยหกสิบ นะ เทียบกับตัวรถแล้วนี่ก็คือต้องกระโดดขึ้น ในส่วนของตัวรถเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะ เราจะพบกับตัวกันชนท้ายนะคะ ตัวนี้เลือกเป็น กันชนท้ายของ Hamer เช่นเดียวกันนะคะ แผ่นแปะฝาท้าย เอฟ โฟร์ อาร์ ดี ค่ะ เลือกเป็นสีดำนะคะ รวมถึงตัวอะคริลิกด้านล่างคำว่า Ranger ค่ะ บอกได้เลยว่าคันนี้แต่งออกมาได้โดดเด่นลงตัว แล้วก็ดุดันมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถของเจ้า สี่คูณสี่ Sport คันนี้กันค่ะ เปิดเข้ามาภายในเราจะพบกับเบาะหนังนะคะ คู่หน้าเลย คู่หน้าก็จะปรับเอ่อ เบาะคู่หน้านะคะก็จะปรับได้ หก ทิศทางนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างค่ะ กระจกมองข้าง กระจกปรับหน้าต่างนะคะ สามารถปรับและพับด้วยไฟฟ้าค่ะ ที่ล็อกรถปลดล็อกรถก็จะอยู่ด้านข้างผู้โดยสารตอนหน้าแล้วก็ผู้ขับขี่ตอนหน้านะคะ ไฟหน้าคุณลูกค้าเลือกได้จะเป็นโหมดออโต้หรือ manual ก็ได้นะคะ แล้วก็มาพร้อมปุ่ม push start ค่ะตัวนี้นะคะ นี่และหน้าจอกลางเห็นเอ้ยหน้าจอมาตรวัดของเราค่ะ เป็นหน้าจอมาตรวัดดิจิตอลไซส์ แปด นิ้วนะคะ คุณลูกค้าสามารถดูค่าต่างๆที่หน้าจอนี้ได้เลย เวลาเราเปิดรถเห็นไหม เขาก็จะเตือนระบบต่างๆนะคะ ก่อนที่เราจะขับขี่นั่นเองนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าสามารถปรับและตั้งค่าได้ที่พวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยของเราเป็นแบบ power ไฟฟ้าด้วยนะคะ ง่ายและเบาในการควบคุมค่ะ มาพร้อมปุ่ม multi function นะคะรับโทรศัพท์ ปรับเครื่องเสียงได้ที่พวงมาลัย และหน้าจอกลางเป็นหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ไซส์ สิบ นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto ค่ะ แบบ Wireless นะคะ มาพร้อมกับแท่น Wireless Charger ให้กับคุณลูกค้าด้วย รวมถึง Type C ยู เอส บี นะคะ พร้อมเสร็จสรรพและแล้วก็มีปุ่มปรับ
หมดเลย
โหมดการขับขี่ให้กับคุณลูกค้าได้ด้วยนะคะ คันนี้มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด นะคะ เจ็ด กับเกียร์ถอยนั่นเองสำหรับ DBL Sport นะคะ มีด้วยกัน ห้า สีค่ะ สีขาว สีดำ สีเงิน สีเทา และสีส้มนะคะ หากชอบยกสูงๆ แต่งหล่อๆแบบนี้ สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ห้า แปด เก้า เก้า แปด ห้า ชุดแต่งแบบนี้สามารถแต่งได้กับรถทุกรุ่น หากคุณลูกค้าชอบรุ่นไหน อยากนำมาแต่งสามารถโทรหานาได้เลยค่ะนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ